สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การ์ดแก้ทาง Tearlaments นะฮะประมาณ สิบห้า ใบ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ตามที่เห็นประมาณนี้เลยที่ผมเอามานะ งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ขอบคุณครับ อ่าก็ อยากเล่นกันนิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป เราก็มาดูเอฟเอฟเฟกของ สิบห้า ใบนี้กันนะฮะ มาเริ่มกันที่ใบแรกเลย เอฟเฟกของ ดี ดี โค ก็คือ เราสามารถทิ้งการ์ดไปเนี่ยจากบนมือลงสุสาน จากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบเนี่ยออกนอกเกม อ่า ก็จะประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับ ใบที่สอง น้อง Ghost Ripper Winter Cherry นะฮะ เอฟเฟกของน้องก็คือ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยควบคุม monster บนสนามมากกว่าเรา เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ แล้วก็แสดงการ์ดที่อยู่ใน Extra Deck ของเราหนึ่งใบ จากนั้นดูการ์ดที่อยู่ใน Extra Deck ของฝ่ายตรงข้าม นำการ์ดที่เหมือนกับการ์ดที่เราแสดงไว้ข้างต้นเนี่ยออกนอกเกมทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่น้อง Ripper เนี่ยก็คือเราจะต้องใส่ Tearlaments Kikaros ด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้ Move Kikaros จาก Extra Deck ของเรา ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในความคิดของผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นแบริสหน้าเนี่ยไอ้น้อง Ghost Ripper เนี่ยน่าจะ ใบหนักอยู่นะ ถ้าเกิดเราใส่เนี่ย เพราะว่า ไอ้หนองน้ำเนี่ยมันก็เหลือแค่ ใบเดียวแล้วใช่ไหมปลากระป๋องก็โดนแบน ถ้าเกิดเรา move น้องคิคาร์ลอสออกไปเนี่ย เราก็จะชิวๆเลย เพราะหนองน้ำมันก็เหลือใบเดียวไง จะ field มันก็จะยากๆหน่อยเพราะมันจะต้องโม่เยอะ อ่า ก็จะประมาณนี้ ต่อที่ใบที่สามนะน้อง Ghost Bell เอฟเฟกของน้องก็คือเมื่อมีการสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกของการ์ดเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ เพื่อทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต่อไปเนี่ยไร้ผลได้ อย่างอย่างแรกก็คือ มีการนำการ์ดที่อยู่ในสุสานเนี่ยกลับขึ้นมือกลับเข้า deck หรือ Extra Deck ในส่วนที่สองก็คือมีการอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากสุสานมาบนสนาม แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือมีการนำการ์ดที่อยู่ในสุสานเนี่ยออกนอกเกม ถ้าเกิดมีการสั่งใช้งานสามอย่างเนี่ยเราสามารถ negate มันได้นะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่ง ไอ Tearlaments เนี่ยมันก็ฟิวชั่นแล้วก็เอาจากในสุสานเนี่ยเข้า deck อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะประมาณนี้ยังไงเก็บไว้เป็นตัวเลือกได้นะ ต่อมานะฮะใบที่สี่นะฮะ เอฟเฟกของเจ้าตัวนี้ก็คือเมื่อมีการสั่งใช้งานการ์ดที่อยู่ในสุสานของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราลงสุสานทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกนั้นเนี่ยไร้ผลได้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเหมือนกับน้อง Ghost Bell เมื่อกี้นี้เลยนะ แต่เป็น ยู อาร์ นะก็จะถูกลงมาหน่อยก็ไปใส่กันได้นะ โอเคนะมาต่อกันที่ใบที่ห้าเลย Dimension Shifter นะฮะเอฟเฟกของมันก็คือ ถ้าเราไม่มีการ์ดใดๆอยู่ในสุสานเราเลยเนี่ย เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราลงสุสานจนกว่าจะจบ turn ถัดไปเนี่ย การ์ดทุกใบที่ถูกส่งลงสุสานจะนำออกนอกเกมแทนนะ ก็เป็นใบ ใบเด็ดเหมือนกันใบนี้ใบเด็ดเหมือนกัน ถ้าเกิดจะเอาไว้สู้ Tearlaments เนี่ยก็ต้องใส่ เพราะว่ามันเล่นในตอนที่เราเริ่มตาสองได้ ทีนี้ก็จะมา ทีนี้ก็ต่อที่ใบที่หกเลยนะก็จะเป็นเวทฟิลนะฮะเนโควาเล่อ่าถ้าเกิดได้ดูจานหมีอ่ะก็จะรู้ใช่ไหมว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงเอฟเฟกต์มันก็ง่ายๆเลยเราก็เอฟเฟกต์ของมันเลยก็คือเนี่ยที่เราจะเอามาใช้ในการสู้กับ Tearlaments เนี่ยก็คือทำให้เอฟเฟกต์ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือสถานที่ของเอฟเฟกต์การ์ดในสุสานทั้งหมดเนี่ยไร้ผลก็จะประมาณนี้นะเพราะว่ายังไงเทพดินก็เอาการ์ดจาก deck ไปเอาการ์ดจากในสุสานเข้า deck หรือไม่ก็เทียก็จะฟิวชั่นจากในสุสานกลับเข้า deck อ่าก็เอฟเฟกต์ก็จะใช้ไม่ได้นะฮะโอเคนะมาต่อกันที่ใบที่เจ็ดเลยนะก็จะเป็นเวทต่อเนื่องนะฮะก็คือเอฟเฟกต์ของมันง่ายๆก็คือการ์ดที่ถูกส่งลงสุสานเนี่ยก็จะถูกเอาออกนอกเกมแค่นี้เลยมาต่อกันที่ใบที่แปดเลยนะฮะเอฟเฟกต์ของในการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้ก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือของเราหนึ่งใบใน turn เนี้ยเอฟเฟกต์ที่ถูกสั่งใช้งานจากในสุสานทั้งหมดเนี่ยสามารถทำให้ไร้ผลได้อ่าภาพเริ่มมาแล้วภาพเริ่มมาแล้วการเคาน์เตอร์ Tearlaments อืมโอเคไปต่อที่ใบต่อไปกันเลย Cosmic Cyclone นะฮะเอฟเฟกต์ของมันก็ง่ายๆเหมือนกันแต่พีพันหนึ่งเลือกการ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักที่อยู่บนสนามของผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้เนี่ยนำการ์ดที่เลือกออกนอกเกมง่ายๆเลยที่ต้องเป็น Cosmic Cyclone เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้เขา search มอน search กับดักไงจากการที่เราไปทำลายการ์ดเขาอะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำลายการ์ดเขาเนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นใบเนี้ยถ้าเกิดเราทำลายเนี่ยเขาก็ได้ add แถว Tearlaments จากใน deck ขึ้นมือได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็รีมูฟมันไปหรือไม่ก็หรือไม่ก็ใบนี้ที่เราจะเจออยู่บ่อยๆนะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันก็มีทั้ง negate แล้วก็ถ้าเกิดเราไปทำลายมันแบบปกติเนี่ยเขาก็จะสามารถ add monster Tearlaments จาก deck ขึ้นมือได้อีกเหมือนกันนะก็จะประมาณนี้เลย Cosmic Cyclone มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะถ้าเกิดเราจะต้องการยิงหลังเขาเนี่ยทีนี้นะคะก็จะมาในส่วนของการ์ดกับดักกันบ้างอ่าการ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดัก normal นะฮะถ้าเกิดใน turn ที่การ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งาน monster ทุกใบที่ถูกส่งลงสุสานเนี่ยจะถูกนำออกนอกเกมแทนอ่าเก็ง่ายๆเหมือนกันสั้นๆแต่ได้ใจเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักใบนี้ก็คือเราประกาศชนิดมาหนึ่งชนิดก็คือพฤติกรรม Fusion Synchro Xyz Pendulum ซึ่งที่เราจะประกาศเนี่ยก็คือแน่นอนก็ต้องเป็นฟิวชั่นนั่นเองในช่วงที่เหลือของ turn เนี่ยที่เราหลังจากที่เราประกาศไปเนี่ยผู้เล่นทุกฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่เราประกาศไว้นะก็คือฟิวชั่นและทำให้เอฟเฟกต์ monster บนสนามทั้งหมดเนี่ยที่มีประเภทเดียวกับที่ประกาศไว้เนี่ยไร้ผลนะฮะก็ค่อนข้างจะดีกันเลยทีเดียวเชียว Evenly Match นะฮะเอฟเฟกต์ของไอ Evenly Match ก็คือถ้าเราไม่ได้ควบคุมการ์ดอะไรอยู่บนสนามของเราเลยเนี่ยเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้จากบนมือนะก็ในช่วงตอนจบ Battle Phase ถ้าฝั่งตรงข้ามควบคุมการ์ดบนสนามมากกว่าเราเราสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามนำการ์ดบนสนามของตัวเองออกนอกเกมในสภาพคว่ำหน้าจนกว่าการ์ดบนสนามทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากันหรือก็คือถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราใช้การ์ดใบเนี่ยเราจะใช้การ์ดใบเนี่ยก็คือเราจะต้องเข้า Battle Phase แล้วก็เข้า Main Phase สองแล้วก็ใช้ใบนี้นะฮะแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะต้องเลือกจนกว่าจะเหลือการ์ดบนสนามใบเดียวนั่นเองอ่าก็ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวเชียว อ่ามาต่อกันที่การ์ดใบนี้กันเลยนะฮะใบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ลืมลืมไปแล้วเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าใบนี้ก็คือง่ายๆเลยนะฮะผู้เล่นทุกฝ่ายอัญเชิญฟิวชั่นไม่ได้แค่นี้เลยนะจบ แล้วมาต่อกันที่การ์ดกับดักต่อเนื่องเลยนะฮะใบนี้ อ่าใบรองสุดท้ายแล้ว แต่ที่เห็นแต่ที่ดูเมื่อกี้นี้ ก็คือเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ย การ์ดที่ถูกส่งลงสุสานก็จะให้ถูกนำออกนอกเกมแทนนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็จะเหมือนกับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง ใบนี้เลย ถ้าต่อไป ต่อมาเลยหน้าโซโซ โซเดนนะ โซเดนเวอร์ชันสุสานนะฮะเอฟเฟกต์ของมันก็คือจ่าย อาร์ พี พันหนึ่ง เพื่อสั่งใช้งานการ์ดใบนี้นะ ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ย monster ที่อยู่นอกเกมหรือ monster ที่อยู่ในสุสานเนี่ยทั้งหมดจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้นะ อ่าก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆก็ทั้งหมดที่เอามาก็จะประมาณนี้เลยนะสิบห้าใบก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบการ์ดที่ banish ซะส่วนใหญ่นะจากสุสานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็คือ banish ไม่ให้ Tearlaments เล่นในสุสานของมันนั่นเองส่วนถ้าเกิดผมคอมเมนต์ Tearlaments ที่โดนหนักๆก็เลยก็คือก็น่าจะเป็น Shifter โดนไปแล้วก็โดนหนักแล้วก็ Ripper ผมคิดว่า meta หน้าโดนหนักแน่นอนก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็ ใครที่เจอ Tearlaments เยอะๆแล้วแบบ <sucks teeth> เออแค้นแค้นมาก ก็สามารถเอาแบบการ์ดพวกนี้ไปใส่ได้เลยนะฮะก็ผมก็อาจจะไม่ได้พูดแบบมันก็แบบมีการ์ดหลายใบที่ สามารถเอาไปแก้ทาง Tearlaments ได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นแบบแม็กซี่อ่าแม็กซี่ก็เอาไปปาใส่เขานะก็จะทำให้เราได้จั่วการ์ดในในตอนเล่นตาสองของเราได้มากขึ้นแล้วก็อูราระนะเอาไว้ ปาตอน ที่คาร์ลอสสั่งใช้เอฟเฟกต์นะฮะ ส่วนจาก deck ขึ้นมืออ่าก็ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็จะเป็น หรือไม่ก็จะเป็นพวก Call by the Grave นะฮะที่ move สุสานได้อ่า หรือไม่ก็จะเป็นแบบถ้าเกิดเราอยากแหกบอร์ดเขาเนี่ยเราก็สามารถ เป็นในนี่ได้นะไอ้ Dark Ruler รู้ ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย Dark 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 Ruler No More เนี่ย อ่าแล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเอาไว้แหกบอร์ดแต่ แต่ใบเนี้ยไม่ได้เลยนะใบนี้ Lightning Storm เนี่ยไม่ได้เลยนะ ระเบิดหน้าระเบิดหลังเนี่ยเขาเสือเขาจั่วกันเต็มที่เลยนะอย่าอย่าหาทำนะใบเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะฮะสิบห้าใบ ที่ไม่ได้พูดก็จะเป็นพวกสามัญแหละ ทุกคนก็น่าจะใส่กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สามัญนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดพวกหนักๆก็จะเป็นเนี่ยการ์ดที่สามารถ banish ได้นะฮะ ก็ตอนนี้เล่น banish ไปได้ก็ banish ไปก่อน ก็จะประมาณนี้ก็ ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาถึงนี้นะฮะ ครับ มีตาหน้าเจอกันคาชาไทล่าจบ
壊れているの壊れているよ。それでも息をしたいしたい。君に。